จับตาดูแอสตันวิลล่าทีมม้ามืดของฤดูกาลวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงทีมแอสตันวิลล่าครับที่ณตอนนี้กลายเป็นทีมม้ามืดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับแอสตันวิลล่าครับภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยนะผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วก็มารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครับต้องจับสลากมาเจอยอดทีมอย่างเปเอสเชด้วยนะฮะส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกนะครับวิลล่าก็ถือว่าผลงานดีครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยกำลังลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับซึ่งปีนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไปถึงห้าทีมครับฉะนั้นวิลล่าถือว่ายังลุ้นได้เลยครับถือว่าวิลล่าเนี่ยแม้ว่าจะเสียกองหน้าอย่างจอห์นดูรันไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์นะครับแต่ว่าการเสริมทัพในตลาดมกราคมครับพวกเขาได้มาโกอาเซนซิโอแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดมาถือว่าเติมเต็มเกมรุกเลยครับที่ยังมีกองหน้าตัวหลักอย่างโอลลี่วัตกินก็ยังเป็นเดอะแบกในเกมรุกอยู่นะครับส่วนกองกลางเนี่ยแน่นอนว่ายูริติลิมันครับผลงานยังยอดเยี่ยมก็ยังเป็นตัวหลักให้กับวิลล่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผลงานดีหลายๆคนเลยครับรวมถึงเกมรับเนี่ยปีนี้ครับประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสแล้วก็กองหลังพวกคอนซ่าพวกเปาตอเลสพวกลูก้าดีเนี่ยยอดเยี่ยมครับเพราะฉะนั้นดูจากนักเตะขุมกำลังแล้วทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ยต้องบอกว่าวิลล่าปีนี้ดีพอครับที่จะจบหนึ่งในห้าของพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อได้ส่วนในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับแม้ว่าการเจอกับเปเชเนี่ยจะไม่ใช่งานที่ง่ายแล้วหลายคนมองกันว่าเปเชน่าจะผ่านวิลล่าแบบสบายๆแต่จุดแข็งของวิลล่าคือเกมที่วิลล่าปาร์คครับเป็นทีมที่มีสถิติการเล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูครับแชมเปี้ยนลีกสองนัดนะวิลล่าจะผ่านเปเชหรือจะเป็นม้ามืดต่อกรกับเปเชได้ดีขนาดไหนหรือสุดท้ายจะแพ้ความเก๋าเปเชก็เดี๋ยวรอดูกันแต่แค่มาถึงรอบนี้เนี่ยก็เชื่อกันแล้วว่าวิลล่าเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมและกลายเป็นม้ามืดอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูบทสรุปครับเชื่อกันว่าวิลล่ามีตังอยู่แล้วถ้าจบหนึ่งในห้าถ้าได้ไปแชมเปี้ยนลีกต่อเนื่องคาดว่าเสริมทัพสนุกสนานแน่นอนในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนะครับปีนี้มาเชียร์วิลล่าไปด้วยกันครับเชียร์บอลรองเชียร์ม้ามืดกันบ้างดูซิว่าทีมเล็กๆทีมที่หลายคนไม่คาดหวังเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวรอเชียร์กันได้เลยครับ